ป่าฝนในออสเตรเลียที่เป็นสิ่งมีชีวิตสำคัญสำหรับการสร้างความสมดุลของโลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัว ป่าฝนเขตร้อนในออสเตรเลียที่เคยถือเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนกลายเป็นป่าแห่งแรกที่ปล่อยคาร์บอนออกมามากกว่าที่ดูดซับเข้าไปและเรื่องนี้เป็นความจริงที่ไม่ควรพลาด ผลการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารเนเจอร์ได้พบว่าป่าฝนเขตร้อนในออสเตรเลียที่เป็นป่าแห่งแรกของโลกที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมามากกว่าที่ดูดซับเข้าไปซึ่งเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงทำให้มีจำนวนต้นไม้ที่ตายมากขึ้นทั้งๆที่ต้นไม้ใหม่ก็ไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่ แต่เหตุผลที่ทำให้ป่าฝนเขตร้อนเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนมากกว่าเดิมคืออะไร ก็เพราะอุณหภูมิที่สูงมากทำให้ต้นไม้ตายมากขึ้น ซึ่งทำให้มีชีวมวลเนื้อไม้ Woody Biomass หรือลำต้นและกิ่งก้านของต้นไม้ที่ตายแล้วมากขึ้นทำให้มันเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนแทน ดอกเตอร์ฮันนาคารจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นซิดนีย์ได้กล่าวว่าแบบจำลองปัจจุบันอาจประเมินความสามารถของป่าเขตร้อนในการช่วยชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากเชื้อเพลิงฟอสซิลสูงเกินไป ซึ่งทำให้เราเห็นถึงความเสี่ยงที่ป่าฝนอาจจะไม่สามารถดูดซับคาร์บอนอย่างเต็มที่ได้อีกต่อไป และข้อมูลจากป่าในรัฐควีนแลนด์ที่เก็บมาตลอด สี่สิบเก้า ปียังแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้มีพายุไซโคลนเพิ่มขึ้นและความรุนแรงของพายุทำให้ต้นไม้ตายมากขึ้นทำให้ป่าฝนเขตร้อนเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนแทน ดอกเตอร์คานกล่าวว่าป่าไม้ช่วยยับยั้งผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล แต่งานของเราแสดงให้เห็นว่ากระบวนการนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดูแลป่าฝนอย่างเต็มที่ แต่ข้อมูลนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวที่ทำให้เราเกิดความกังวลออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่ปล่อยมลพิษต่อจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกแต่พวกเขาก็เพิ่งประกาศเป้าหมายการลดคาร์บอนใหม่ที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างน้อย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระดับในปี สองพันห้า ในช่วงทศวรรษหน้า แต่ออสเตรเลียยังคงเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วโลกที่พวกเขาพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่อง โดยรัฐบาลเพิ่งอนุญาตให้โครงการก๊าซที่ใหญ่ที่สุดของประเทศคือ North West Shelf ของบริษัทวูไซสามารถดำเนินการต่อไปได้อีก สี่สิบ ปี รายงานฉบับใหม่เกี่ยวกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เผยแพร่เมื่อเดือนกันยายนพบว่าออสเตรเลียมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสพร้อมเตือนว่าไม่มีชุมชนใดที่จะรอดพ้นจากความเสี่ยงด้านสภาพอากาศที่ต่อเนื่องซับซ้อนและเกิดขึ้นพร้อมกันได้ เมื่อเราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของป่าฝนเขตร้อนในออสเตรเลีย ทำให้เราเกิดความกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงจะทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆอย่างไรและเราจะทำอะไรเพื่อช่วยป้องกันทั้งนี้เป็นคำถามที่เราให้ความสำคัญและต้องคิดค้นหาคำตอบด้วยกัน